ของสิ่งนี้ซ่อนไว้ที่ไหน อาจจะซ่อนไว้ในเสื้อก็ได้ อาจจะซ่อนไว้ในข้อมือก็ได้ หรือ
อืม
ที่ไหนสักที่หนึ่ง
อย่าบอกนะ
โอเค <laughs> เพื่อให้แฟนๆ ได้ตื่นเต้นและลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ครับผม
It's the time, so now we have another game that we will provide the sticky notes that you put into Jimmy or Om. Which the first one who will select, Jimmy play or Om play. This sticky note will put in on the shirt inside or on the hand or whatever they were missing inside. 所以接下来我们会有便利贴贴在他的手上和他的衣服里面，好吗？对，就是想知道，哎，这个东西是藏在哪呢？那如果想给吉米的话，请举手左边；想给吉米找的话，左边；想给 Om 找的话，右边。不行，
啊，那
对对对对对对，
อ่า
每一位只能选一次，好不好？Everyone just have a one chance to select. Who want Jimmy to choose
吉米找呀，
left side? Who want Om to choose right side? Okay? Okay? Everyone here can understand English, right? I will speak English and Chinese, okay? Okay, okay. That's pretty good. Okay, moving more. So 第一位 Jimmy 左边，来，
找，吉米找，
吉米找
吉米找，
左边，
吉米找，吉米找，
吉米找左边，
吉米找，吉米找，
数一下，一二三四五六七八
让吉米找呀，吉米。
九，哦，来给 Om 找的话，右边，右边，
吉米找，吉米找，吉米，吉米，吉米。
อ่าก็คือพี่จิมมี่ต้องเป็นคนดมใช่ไหมครับแล้วคนหา
哦，ใช่ค่ะ ใช่คนหา
อ่า
อีกคนหนึ่งเป็นคนหลบไปตอนนี้เป็นเอกฉันท์มากเลยนะคะ
ได้
เอกฉันท์มากเลยคุณชิมิ
ได้
โอเค
ครับครับ
งั้น
ได้เลย
谁被找的话就要闭眼睛。โอเคคุณต้องปิดตานะคะคุณจิมมี่ต้องปิดตา แล้วคุณโอมก็จะเอาซ่อน โอเคไหม
ได้เลยครับ
ซ่อน
โอเค
มันมีกี่อันนะครับ
มีอันเดียว
มีอันเดียว
แต่เลือกได้ว่ากลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นไหน
อ่า
เราเลยรู้ว่าความหอมนี่ซ่อนไว้ที่ไหน โอเคไหม โอเคเชิญหันหลังค่ะ
อืม ได้เลยครับ
หันหลัง หันหลัง我们先背
โอเคครับอ๋อ
来เออ
แปะตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ซ่อนได้เต็มที่เลย ซ่อนไว้ที่ไหนดี大家觉得在哪里藏比较好呢？比如说给
脖子，
ผมไปแปะไว้ชั้นสองได้ไหมครับ
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
哎呦，
ได้อยู่
ผมไปแปะไว้ชั้นสองได้ไหมครับ ได้เลยใช่ไหมครับ
Here, here, 啊。
โอ้ยมาค่ะจับเวลาค่ะ10
เอาเร็ว
ยัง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 เออใกล้แล้วค่ะงั้นเริ่ม Anywhere 在哪里在哪里
จักรแล้เหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มาค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพอแล้วค่ะโอเค
โอเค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 
one เชิญค่ะ เชิญหันหลังเลยค่ะ
คือ
ปิดตานะคะ ต้องปิดตา
ผม
มาครับ
ต้องใช้ประสาทสัมผัสค่ะ
แล้วก็
用闻用鼻子闻一下，这香味是在哪里？到底躲在哪里？ The sticky note, where to put them? The shirt or the pants? Let's start it.
อื ม
โอเคเชิญค่ะเออค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวหนูทำไป
ใช้มือด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ
เอ้า
เอ้ยเอ้ย
เธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่นะ
ใช่
อุ้ย
อืม
เฮ้ย
เอ้ยผมเดี๋ยวผมขอ challenge คุณดีกว่า ผมจะไม่ให้คุณแตะตัวผมละ
อ๋อ
แต่ว่าผมจะให้คุณดมอย่างเดียว
อุ้ย
คุณ
คุณโอม说
คุณคิดว่าคุณแน่คุณจิมมี่
他คุณโอม说他不让吉米摸了，他让吉米闻，闭着眼睛闻，到底这东西是在哪里躲着呢？好不好？
นะ
เดี๋ยวนะเกมนี้เรามีเวลาเท่าไหร่อะ
ได้ มีเวลาอีกนิดนึงเหลืออีกแค่1 นาทีค่ะ
เหลือแค่1 นาทีเหรอ
เร็ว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 เป็นกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจ
แล้ว
อีก1 นาที
ผมต้องห้ามใช้มือจริงเหรอฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้ย在下面在下面ใกล้แล้วอ้าว
พอปะ พอเหรอ
ใช่
ลองแตะเลยก็ได้ครับถ้ามั่นใจ
ใช่แล้วค่ะ แตะเลยค่ะจับเลยค่ะ จับเลยค่ะ จับเลยค่ะ ไหลมา เอ้ยใบแรกได้แล้ว
อ่า <laughs>
ใบแรกได้แล้ว
คือกลิ่น
จริงด้วย
เอ้
มันตีใช่ไหมครับ
ย
กลิ่นมันเฮ้ย
กลิ่นเป็นกลิ่นไงคะ
อันนี้กลิ่นที่แปะหรือว่ากลิ่นตัวผมกันแน่
คือผมสับสนระหว่างกลิ่นตัวโอม กับกลิ่นของผลิตภัณฑ์มากเลย
อ๋อ กลิ่นเคลิ้มกลิ่นเคลิ้มนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ผลิตภัณฑ์เคลิ้ม
พอยิ่งเข้าไปใกล้ๆมันก็ยิ่ง
หอมยิ่งเคลิ้มขึ้น
หอม ยิ่งเคลิ้มขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งเคลิ้มขึ้นเรื่อยๆนะ
ยิ่งเคลิ้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
对
แต่
ต่อไปนะคะโอเคค่ะ
ครับ แต่ว่าคือเอาจริงๆถ้า
ครบยัง
ติดแค่ตรงเนี้ยมันก็ตีขึ้นมาถึงหน้าผมแล้วคือมันกลิ่นมันกระจายมากเลย
โอ้ย 他说在这里贴的话，这个张纸就是我们可的今天带来的产品，给大家闻闻，特别的香气，特别的好闻，所以每个味道都有不同的味道。
นึกว่ามีอันเดียว
มีสองอันมีสองอัน
ครับ
ให้เลือก ครับ
เจดสบาย กับ
Summer Lychee
โอเคค่ะ
เจด
ตอนนี้นะคะ this atmosphere is get more warm, it get more funny already, so we will take a break and go to the photo station นะคะ
โอ
ต่อไปนะคะ
้
เราจะเป็นช่วงกิจกรรมพิเศษนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ พี่ๆเซต A นะคะ 1 2 3 นะคะ ใครที่เซต A ยืนขึ้นนะคะ เราจะไปถ่ายนะคะ 2 ต่อ 1 นะคะ จะมีการถ่ายรูปนะคะ ก็คือเซต ดิจิตอลนะคะ เราจะได้2 act นะคะโพลารอยด์1 act นะคะ โอเคไหมคะพี่ๆเตรียมท่า pose ให้เรียบร้อย แล้วพี่ๆเซต A นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะห้ามนำโทรศัพท์มานะ เพราะว่าเรามีช่างกล้อง professional ให้พี่ๆเลย สวยแน่นอนพี่ๆเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลได้2 act จะ pose อย่างนี้ก็ได้ pose อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็ช่องโพลารอยด์นะคะกล้องโพลารอยด์ก็จะจัดให้พี่ๆได้คนละ1เซตนะคะ 接下来的部分呢，我们会将请 Set A 的朋友起来，我们要去一起拍照นะคะ每个人都能有这个相机 digital 相机拍两个动作，还有 Polaroid 的便利的 Polar 的一张，你就是随便可以动作自己的想要的姿势，好不好？准备好了吗？ Set A 的朋友，进来。 <laughs> 对，现在拍照。